ขอบแกนเพลาก็จะซึม ชิ้นส่วนอื่นครบนะครับ ลูกสวยครับ ลูกปืนหลวมนะครับ ด้านนี้ก็หลวมครับ ข้อแท้ข้อไปต่อได้ครับสลักก็ยังดีอยู่นะเสื้อสวยมากครับ มีขี้เขม่า หนามากอยู่ตรง วาล์วไอเสียแหวนห่าง .559 ฟิลเลอร์ผมตัวนี้หนาสุดยังลงได้ สรุปก็คือเปลี่ยนแหวนนะครับลูกปืนนะซีลดูสปริงลานวาล์วครับถ้าดอกยังดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนแค่บดวาล์วเท่านั้น ตอนนี้มีเท่านี้นะครับอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากังวลนะครับตัวจากบุรีรัมย์ ดึงแบบแปลกๆนะ ตัวนี้บอกมาว่ามีควันอ่อนๆเครื่องร้อนกว่าปกติหัวเทียนมีคราบเขม่าน้ำมันเครื่องเกือบจะแห้ง โอ้โหถือว่าน้อยมากเลยนะครับ แต่เป็นมากิต้าเนี่ยมันยังตัวดูดมันยังดูดได้อยู่เพราะว่ามันมีสายที่ช่วยดูดแต่ว่านี่ถือว่าน้อยมากๆ ปกตินะ เซนด้านนี้เยิ้มครับมีน้ำมันเยิ้มแล้วก็วาล์วไอเสียรั่วค่อนข้างจะเยอะนะ เสื้อลูกข้อน่าจะดีอยู่นะแต่แหวนน่าจะต้องเปลี่ยนครับ ตัวนี้ประเก็นยังสวยนะ หัวน็อตนี่ถ้ามีเศษดินต้องเอาออกก่อนนะครับถ้าเข้าไม่สุดก็ใช้หัวน็อตรูดได้นะ ตรงนี้จะมีน็อตอยู่3ขนาดนะครับก็คือยาว สั้นแล้วก็สั้นกว่าตัวนี้เป็นฝาครอบข้างล่างสุดตรงนี้